สวัสดีครับอยู่กับผม Shatterred Gamer นะตอนนี้อยู่ในเกม Team Fortress นะ ฮะช่วงนี้กำลังว่านะ ไปเลยดีกว่าไป พูดมากเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นนะ ดูเหมือนแหลกๆนะ ping ก็น้อยนี่หว่า แหลกหน่อยก็ sorry นะฮะ เอ้า <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้นี้ จะตีไพโลมาโดนโซเดอร์เฉยเลย แน่ แล้วบอกว่า อะไรวะ มึงมันน่า หมองเปี้ย คำผมมาจากพี่พัฒนะ อ๋อดัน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  อ๋อเฮียจะตายแล้วโอ้ยเฮียจะตายแล้ว กระเด็นเลยตู ไม่ในมงเลย ชุดก็ไม่เทพมากนะแต่ละตัวนะเงี้ย แค่พีสองพีเนี่ย ไม่มีอะไรมาก มีแฮม อะไรเกียรใช้ อาร์เรนเดอร์เลย เดี๋ยว ขึ้นไปทำแล้วข้างบนนั่น มา เบกาโจ ไอ้สัส อ่อนแหละตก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  โดนโดนโดน โอ้โดนตัวเอง ตัวช่างโง่เราชนะละ แม่มเข้ามาชนะตัวนำทีมเลย หมดแล้วโอเค เล่นไนเปอร์เลยอ่ะ โอ้ยด่านนี้นี่ว่ะ ไอ้ยต้องรออีก ถ้าเสียแหบก็ ไม่สบายนะครับ คอแห้งมากเลย แกมันหน่อยยี่หมงเปี้ย ขอโทษที่หยาบคายนะครับบางครั้ง ทนไม่ได้จริง ทนก็ไม่ได้มีเยอะนะครับทนมีแค่สองทาง ใช้ NG นี่แหละ ดีละ ไอสัตว์ร้อนหน้าฐานเลย แรงรอนกันเลยเหรอป่ะ ไอ้ยิงโดนเลยเว้ย สวัสดีเพื่อน แหนเนียนเลยสัตว์ กูไม่รู้กูไม่เห็นไม่เกี่ยวใช่ไหมนี่สปาย เอาหัว โอ้ยหัวแตกหัวแตก โอ้ยโอ้โห สุดยอด สุดยอดเลย พี่นี่ก็เด่นละ เละไปที่เลยไอ้เหี้ย จะมาเยอะแล้วนะรู้สึก ปกติเล่นด่าไฮเท้านะ อย่ามาเล่นด่าโกรัช ปะวะด่าโกรัชปะเข้ามาเมื่อกี้นี้ เข้ามามั่วนะ แล้วเคยเล่นอยู่ด่านนี้ โอ้ยแหลกนะฮะ โอ้ยแหลกโอ้โห เอาหัวด้วย เอาโถ ชิบหายแล้วโอ้โหมาเจออะไรอีกนะไพโลกูเกลียดไพโล โอ้โหเหี้ยนี่เป็นไรวะเนี่ย แทงแม่งเลย คนโคตรกาเลยเขาบอกครับ แหลกด้วยแหละไม่ใช่ปัญหาอะไร คอมไม่ได้ดีหรอฮะ คอมกากๆฮะ พอเล่นได้อยู่ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาขึ้นมาแล้ว เซฟแต่ไม่โหยิงอย่างเดียวแหละ สัตว์ไม่โกงก็ตายแล้วไอ้อ๋อ เฮีย โอ้โหนี่โคตรกากเลยขอบอกแล้วผมไม่เป็นอย่างนี้หรอก อ๋อ ย้ายไป High Tower ดีกว่าวะ สุดยอดแบบกากก็โทษเลยนะ เป็นด่านแป๊บ ค่ะ สุดยอด แห่งโคตรกากปกติเป็นอย่างนี้นะครับ ตกใจไม่ใช่ ฝั่งแดงอ๋อกำลังเข้าแดงเลย โดนแย่ง sniper อะไรเนี่ยสุดยอด ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว Pyro อีกแล้วเฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เกลียด Pyro มากแล้ว ไม่เกลียดสตาร์แล้วเกลียด Pyro ครับ อ้าวหัวลังยิงหัวเลย ทักมาหาพ่อเหรอ รำคาญนะเวลาส่วนตัวเอ้ยอย่าแหลก โอ้ อีเหี้ย โอ้สุดยอดความกลางเลยกู กลางมากเนี่ย เสียง โอ้ย ไอ้หน้าเหี้ย มาหาพ่อมึงอะป้อมอะ สัตว์โคตรเกลียดเลยจริงๆเนี่ย เกลียดอยู่สองตัวแหละ มึงเป็นควยอะไรวะฮะ โอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกครับ มองไม่สะบัดสะบื้นเหมือนเดิมเลย ไอ้เหี้ยใจเย็น มาคนเดียว มึงมันหน่อยมองเปี้ย อะไรปากวะ ไอ้เหี้ย ตกใจในการเล่นล็อกเก็ตจัมป์ มาหวานแล้วสองนะ ไปเลย อ้าว อ๋อมันรู้สึกวันนี้เป็นแปลกๆวะ อี สุดยอด ใจเย็นเฮ้ย อ้าว อ้าวเมาส์โอ้โหเมาส์โคตรกากเขาบอกเลยตรงๆ เราใช้วิจารณ์อะไรแล้วกันรับชม เมื่อกี้จริงๆที่ผมกระโดดอ่ะมันต้องเมาส์มันต้องยิงติดด้วยแม่งไม่ติดเมาส์มันหม่องเปียมากอ่ะ แผ่นเพียป้าป้า เป็นน้ำขี้โอ้ยเฮ้ยมึงจะปวดหาพ่อมึงเหรอสัตว์กูจะเห็นไหมไอ้เหี้ย กูจะมันโยดโอ้โหแล้วผมกดเด้งหนึ่งเด้งสองไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ย เวลากวัดไปอย่างงี้ทุกเท สัตว์ วันนี้โอ้โหสัตว์เล็งรอเลย มึงมันมองเปี้ย อย่าไม่แดกพี่หรอกครับ พอดี โอ้โห ไม่ไหวละ อาใจนะ อาใจมากเลยกากมากเนี่ยก็ว่าเวลาอาจจะไปอีกทุกทีครับ เอาไปแดกไหมสัตว์ แดกไหมแฟกันอ่ะ สัตว์ยิงทำไมเนี่ย โอ้ มึงมันไหนหมองเปี้ย ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ มาเควนก่อนสิ อ๋อเป่าโดนไม่ตายได้ไงวะ แม่ เอาไปแดกเหรอไม่ทันวะ เปลี่ยนตัวเพื่อความไวครับการรีสปาว โอ้ขันหลัง ยืนทำอะไร อ๋อหายโอ้ สัตว์ ตุยตูดกูอีกละ นี่หน้าเป่าอีกที มึงมันหน้าหีมงเปี้ย จะแป๊บนะ โอ้ยเชี่ยยิงมันชิบหายแล้วโอ้สปายอีกแล้ว ไอ้เหี้ย เดี๋ยวถ้ามึงเนี่ยมึงเจอเต็มหน้ามึงก่อนสัตว์ มันไม่โดนมึงไม่โดนสัตว์ยังไงเห็นละ อ๋อ อ้าว อย่าไปกระจูอะ เฟล เลย วันนี้เราปะกระโจ ลงมานี่ มันได้หมองเปี้ย เรามาคุยด้วยกัน อุ้ยกระโดดทำไมวะ ไอ้ใจเย็นครับ เฮ้ยเหี้ยหนีกัน เดี๋ยวกูตาย เอ้ยมึงจะอยู่ว่าวันไหนหมดอ่ะ โอ้โหสัตว์ คนนักยิงธนู มานบอยแบนด์นะมึง เดี๋ยวมึง นี่ไพโร sniper นะฮะ ว้าวหลบทันนะเกือบโดนแล้วมึง ไม่มีโซเดอร์เลย จะตายแล้วครับพี่น้องน่ะเลือดเต็มละ อ้าว นี่ สัตว์ลมกู ขอบคุณครับ ตายแล้วครับ เรียบร้อยละ โอ้ รอยเลยกู โอ้ เลินนี่โคตรมัน ยังแหลก อุ้ยตกใจหมด เย้สุดยอด โอ้โหมันรู้ได้ไงวะ เฮียนี่ รู้ได้ไงวะ มาโชว์ไก่เลยโกอ่ะสปายด้วยว่ะไอ้สัตว์นี่เนียนตีเนียนเลยนะมึง หวัดดีครับไปตายเอ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วพ่อมึงอะ สัตว์เด็กกูเจอก่อน เอ๊ ใครขโมยขอตีหนึ่งทีไปทำไมเรา ลอยไว้ลอยไว้ไอ้สัตว์ ไอ้เกือบโดนแล้วไอ้สัตว์ยิงมัน3ลูก แลกกัน จะตายแล้ว จะตาย3มือ โอ้ชิต โอ้ชิต โอ้ชิตอีกแล้วมึง เอ้ยเฮ้ย นี่ไงอ่ะ ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วมึงจะโชคดีกันไปแล้ว ฟักยูเลยครับจังหวะนี้เอาไปฟักยู ฟักยูเลยสัตว์ด่าแม่งเลย หัวแตกอะมึง เฮ้ยจุ๊บโอ้ชิต อยู่นี่ไฟ มึงมันหน่อยมึงเปี้ยเอ้ยเดี๋ยว อะ อะไรวะเฮ้ย ไม่แทงหลังวะ โอ้โห ไอ้สัส ยิงกูดิยิงกูดิ ไม่ตายหรอก ไม่ตายมาหลายรอบแล้วสัตว์โดนมาหลายทีเนี่ย อ๋อกดโดนอีกแล้ว กระโดดเอ้าไอ้เหี้ย ไปกด B โดนเอ็น เจ้า เจ้า ไม่ได้แดกกูหรอก มึงอะแม่งเอาอีกแหละ แทงแม่งเลย มันผ่านหน้ากูเมื่อกี้นี้ โดนกูตุยตูดแน่มึง สปายใส่นี่อยู่แล้ว แทงแม่งเลย ยิงบ้าง แทงมาเยอะละ ยิงทิ้งเลยกูยิงทิ้งอ้าว กูยิงทิ้งเลย What the fuck ไอ้เหี้ยนี่ก็เอาอีกไอ้สัตว์ เฮ้ย เอา ไปแล้วกู มึงไหนหมองเปี้ย Again again Get it get it ไอสัตว์เลือดกู ไปไหน โอ้ยกับโดน โอ้โห มาขี้อีกแล้วมึง เอาพ่อไงสัตว์ ไปขี้แค่นั้นไหนหัวคุย มึงยิงกูใหม่เด้เป่ากลับเลย เอาแบ็คคิงบาร์นะเว้ยไพโลอะ แต่ทอสดาเมจ อ้าวสุดยอด เอ้ย เอ้าโธ่ อ้าว ยิงใหม่ได้มึงอะ อ่ะเป่าโดนใครวะ ยิงอัดตูดเลย ตูดบานสิมึง ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้กันนะ เดี๋ยวพูดมากไปแบบนี้ก็ ไปครับ บ๊ายบาย